วันนี้มาฟังค่าว ป้อหม้ายเมียหนีนะครับเนาะครับลองฟังผ่อนเนอ น้ำตาใจ ไหลลงอาบนาย้อนสีบัวลานาดน้องไปอยู่ตีในแม่สายกาน้องมาละอยู่ ละปีอยู่ห้องมองใดบาดเดียวเดียวนี้ น้องลี่อยู่ไหนบ่หันมาใจปีคืนมาบ้านอยู่ด้วยกันมา ช่วยกินช่วยสร้างบ่ค้อนเกิงต่างแต่ให้เคยสัญญากันสัมพันธ์ว่าไว้สองคนใจห้อยอันเดียว เหมือนบุงหอบกากู้คอนเป็นเกลียวความตายอย่างเดียวปัดปีกับเจ้า อิโลสัญญากันไว้ อยู่ด้วยกันมาจนมีลูกเต้าเป็นพยานเงาลูกลักเกี่ยวก้อยสาบานติดวันจองลมพัก เกี่ยวก้อยสาบานติดวันลมพักสุดเจนเสียงลมดังความเก่าตอนนั้นยังติดใจฟัง บ่มีเลือนลางจากใจปีอายอยู่กินด้วยกัน บ่เมินในได้ใจน้องเปลี่ยนไปตอนนั้นพี่ไปเนี่ยกัน ลานายน้องจันอยู่บ้านครับลูกน้อยสองคนเพื่ออนาคต กู้สร้างกู้สมพี่จำอดทนยอยันออกบ้าน อดทนใจแข็งเจ้าแรงเสียงทานบากบั่นทำงานคำเจ้ากรุงเทพเมืองไกล อดไปแต่เล่าหวังฮือลูกเต้าหอมแปงมีเงินใจใจหมอกหมื่นหมอกแสนสัญญากับแฟนก่อนออกจากบ้าน สักปีปีไปบ่เมินเต้าอันจักปิดตัวตันพร้อมพักลูกได้สามเดือน กำลังนาฮักโอจาออแอเป็นกำวาดฝันแต่งไว้สุขใจหนานำหีบหาเงินคำตั้งใจแต่ต้น หอกบ้านเดือนไปคนใหญ่เล่าก้นหัวมันไปหาเงินตุกแต่สลิดเมียสาว เปลี่ยนลายอย่างแย่แต่งตัว แอวเล่นเอาเหลืองเขียนคิ้วตาปากสลิดเวิงเวิง โยดูตั้งใจเงินแต่งตัวออกบ้านทาเล็บทำผมอย่างเดินอวดตาน บ่เว้นแอวงานอาจเละซ่อนรถพอใจ ผู้เปื้อนฝูงท่าเตะ เป็นแม่ลูกน้อยไฟแหลงพี่น้องสอนบอกปากกากังแข็ง คนจนปอแยงเล่าย้ายไข่บานลาลูกวันเขาพ่อก้อยว่าอันแม่มันลายำแต่แต่ลูกให้กินนม ขาดอ่อนแย่แย่ปุ่นสังเวทนาอินดูพ่อแม่พี่น้อง บอกข้าวถึงหูโทรมาเล่าจูปิ๊กมาบ้านบอกลาเปื่อนพวง ก็เอินปากตานคนร่วมทำงานเปื้อนป้องนั่งรถตั้งไก่ใจคิดถึงน้อง คงจะอยู่ห้องเฮือนหนอบ่ยังตีนึกอาปากก่อวอ น้องบ่อยู่รอลาลูกนอนให้เสียฟ้ากะเป๋า ก็หาบ่ได้ผืนผ้าคว้าใบห่อเนื้อน้องมาเก็บหนี บ่เหลือสักเจือหันกาตู้ฟ้ามองได้เจ้าลาปี เจ้าหนีลาปีกูห้อยใส่ใจอยู่ ไปอยู่ตังใดหัวอกป่อไม้ลูกน้อยนอนแบ ซ้ำมาหบให้ อยากกินนมนางแม่แต่ปากแห้งคอจาง ให้ค้างแย่แย่ป้อนี่ก็สุดปัญญากอดเอาลูกน้อยพร้อมกับน้ำตาเอาน้ำหยอดปาตาต่างนมต่างเขา ไปอยู่ที่ไหนนอใส่กูเฝ้าปิ้งบ้านเฮาก่อนเตอะอุ้มลูกเสาะหา คนเขาเล่าเยอะลูกนั่นซ้ำให้ข้างมายังน้อยบ่ฮู กำคนภาษาว่าแม่มันดานี่ลาจากเจ้าไปอยู่ที่ไหนนอนายน้องเนา เห็นดูลูกเฮาจิมนานอุ้มลูกไปมา ตาให้บ่ยังสุดตีกันปอใจอินดูลูกลำแม่เจ้าบ่ตายมาละตัวนายกำผ้าหน้าไม่ ปอเตอะลูกเหยอย่าห้องอย่าให้ กาดอกปอใจ แต่นาน ปอเตียวสอหาแม่เจ้าปอการดักเหียว่าอันลูกนายบุญเจ้าปอนี้ ยังมีบ่ตายจะเลี้ยงอยู่ไปอดเอากูดานแม่เจ้าเสียสี คนเล่าสุดบ้านเป็นคนลายันเหียแล้วพ่อไม่เมียหนี บอกกากาดแก้วตามบุญกำสร้างป้ามัวเอาเตอน้องไทย ข้ามน้ำปดหัวเป็นผัวเกิงทางปีก็ยอมเจ้า ถ้าว่าอินดู ใส่ใจลูกเต้าปี บ่มีกำเกียรติจะกึดใด วันใด เขานายนี่ละพี่ยังฮับตอนเหมือนเดิมนึกว่าฝันลาย ที่น้องเมาเหลืองพี่บ่ซ้ำเติมปีกมาเตอเจ้าปีกมาเตอเจ้า